โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ผมจะรับเข้าสู่ช่องของ Mr.Kanun Gamer ด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมโอเควันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับวิธีนะครับเทคนิคในการที่จะเอ่อเร่ง speed นะครับตัวดาวน์โหลดของเอ่อ Google Chrome นะครับสำหรับใครที่ได้ใช้ตัวเบราว์เซอร์ที่เป็นตัว Google Chrome นะครับผมเอ่อวิธีนะครับผมสามารถช่วยนะครับใครที่กำลังจะดาวน์โหลดไฟล์ใหญ่ๆผ่านตัว Google Chrome ไม่ว่าจะเป็นตัวเกม หรือว่าจะเป็นไฟล์ใหญ่ยักษ์ๆไฟล์วิดีโอใหญ่ๆเนี่ยผมวิธีการที่จะเร่ง speed หรือเพิ่มความเร็วการดาวน์โหลดนะผมทำยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะแนะนำวิธีการทำเบื้องต้นในส่วนของ Google Chrome นะครับโอเคไม่รอช้าเริ่มมาเลยนะครับเพื่อนๆทุกคนโอเคครับขั้นตอนแรกนะครับผมอยากให้เพื่อนๆนะครับเข้ามาที่ setting หรือว่าคำว่าตั้งค่าของ Google Chrome ก่อนนะครับก็คือเปิด Google Chrome มานะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับผมไปที่จุดสามจุดด้านขวามือแบบนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างครับผมมันจะมีภาษาไทยนะครับที่เขียนว่าการตั้งค่า หรือว่าภาษาอังกฤษที่เขียนคำว่า setting นะครับให้เพื่อนๆกดเข้าไปที่ตัวนี้นะครับกดเข้าไปหนึ่งครั้งนะผมหลังจากที่กดเข้ามานะครับมันก็จะโผล่มาหน้านี้ครับผมหน้าเดียวกับที่ผมเปิดอยู่ตอนนี้ครับก็คือหน้าของ setting นะครับผม กดเข้ามาหน้านี้นะครับขั้นตอนแรกนะครับผมอยากให้เพื่อนนะครับไปเปลี่ยนตัวของ ดี เอ็น เอส server ก่อนนะครับผมอ๋อเข้ามาที่ privacy and security นะครับผมตัวที่สามเนี่ยนะครับผมกดเข้ามาแบบนี้นะครับแล้วก็ให้เพื่อนนะครับเลื่อนหาหัวข้อของคำว่า security นะครับผมหรือว่าความปลอดภัยนะครับ กดเข้าไปครับผม หลังจากที่กดมาแล้วครับให้เพื่อนนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนิดนึงนะครับผม อ๋อมันจะมีหัวข้อของคำว่า advanced หรือว่าการตั้งค่าขั้นสูงนะครับใครที่ใช้ภาษาไทยนะครับ มาตรงนี้ครับผม advanced การตั้งค่าสูงครับ always use secure connection ตัวนี้ผมปิดเอาไว้นะครับ use secure ดี เอ็น เอส นะผมตัวนี้ครับเดิมทีนะครับมันจะอยู่ที่หัวข้อด้านบนนะครับที่เขียนคำว่า with your current service provider ก็คืออจากผู้ให้บริการของเราจากเครือข่ายของเราไม่ว่าจะเป็น สาม บี บี เอ เอส หรือว่า True หรือว่า ดี แท็ก ไม่แน่ใจมีเน็ตบ้านหรือเปล่านะครับเขาจะใช้ตัว ดี เอ็น เอส ของทางผู้ให้บริการหลักนะครับ แต่ที่นี้ผมต้องการครับให้เพื่อนๆเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนตัว ดี เอ็น เอส Server นะครับให้มาใช้ตัวของ Cloudflare แทนนะครับ ก็กดลงมาที่ตัวด้านล่างตัวนี้หนึ่งครั้งนะครับ ให้มันเป็นจุดสีฟ้านะครับผมก็ เอ่อมันจะมีให้เลือกหลายตัวนะครับ จะเป็น Next ดี เอ็น เอส Clean Browsing Google Public ดี เอ็น เอส หรือว่า Open ดี เอ็น เอส คืออาจจะใช้ตัว Google Public ดี เอ็น เอส ก็ได้นะครับผมหรือว่าใช้ตัว Cloudflare ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมจะถนัดใช้ตัว Cloudflare มากกว่านะครับผม ตัวนี้ครับเป็น trick เสริมนะครับสำหรับใครที่ เจอปัญหาการเข้า Facebook ช้า YouTube ช้าตัวนี้ครับผมการเปลี่ยน ดี เอ็น เอส Server ให้ใช้ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยหรือว่าไปใช้ Google เนี่ยจะสามารถช่วยให้การเปิดหน้าตาของเว็บเปิดเปิดหน้าต่างเว็บนั้นนะครับเปิดเร็วขึ้นนะผมเพราะบางคนอาจจะเปิดช้าหรือค้างไปเลย ซึ่งผมเคยเจอปัญหานี้นะครับเพื่อนๆโอเค ขั้นตอนต่อไปนะผมอยากให้เพื่อนๆนะครับขอปิดตัวนี้ไปก่อนนะครับผม โอเคขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆนะครับ ไปตั้งค่าในตัวของอ่า นี่ครับตัวของระบบครับหรือว่า System นะครับผมเพื่อนๆจะเห็นนะครับอ่ามันจะอยู่ที่หัวข้อที่อ๋อถ้าถ้านับจากด้านล่างขึ้นมานะครับ จะเป็นตัวที่สี่รูปฟันเฟืองนะครับผมถ้าใครที่เออไม่ใช่ฟันเฟืองรูปประแจ ถ้าใครที่ใช้ภาษาภาษาไทยอาจจะหาไม่เจอก็หาตัวนี้มาผมก็ได้ครับผมอ่า System หรือคำว่าระบบนะครับ ภาษาไทยนะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับเพื่อนๆที่อยากให้เพื่อนทุกคนปรับนะครับสายที่ใช้ Google Chrome นะครับควรจะปรับเป็นอย่างยิ่งนะผมเพราะว่าตัว Google Chrome นะครับเดิมทีก็กินแรมกับซินกิน ซี พี ยู มากมายแล้วนะครับผมถ้าไม่ปรับตัวนี้นี่ยิ่งกินยิ่งแล้วใหญ่นะครับผมเพราะว่าเพราะงั้นก็เป็น trick เสริมๆเล็กๆเนาะโอเค วิธีการปรับก็คือเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่ามันจะมีข้อคำว่าระบบหรือคำว่า System ขึ้นนะครับเขาจะบอกว่า continue running background app when Google Chrome is closed นะผม แปลง่ายๆก็คืออ๋อไอตัวแอปพลิเคชันนะครับยังคงรันยังคงทำงานเป็นในพื้นหลังนะครับ เมื่อต่อให้ Google Chrome ปิดไปแล้วก็ยังทำงานอยู่นะผมซึ่งจริง ๆแล้วนะครับคือเราไม่ต้องการให้เขาทำงานเวลาเขาปิดนะสมมติเนี่ยผมกดกากบาทปิดเนี่ยผมก็คือ ผมไม่ต้องการให้ Google Chrome ทำงานนะครับถามว่าถ้ามันทำงานมันจะเป็นยังไงครับ มันก็จะกินในส่วนของทรัพยากรเราไม่ว่าจะเป็นแรม ซี พี ยู หรืออาจจะกินในส่วนของอินเทอร์เน็ตด้วยเลยก็ได้นะผมยิ่งตัวดิสพวกนี้กินแน่นอนนะครับเพราะว่าเขาใช้เขาทำงานเป็นภาพพื้นหลังอยู่นะครับ ก็อยากให้เพื่อนนะครับปิดตัวนี้ไปนะครับผมส่วนตัวล่างนี่ครับ use hardware acceleration when available ตัวนี้ครับ ตัวนี้ผมจำไม่ได้แล้วมันแปลว่าอะไรนะผม แต่ว่าถ้าตามความหมายที่ผมใช้เป็นประจำผมจะเปิดเอาไว้นะครับผม ตัวนี้ความหมายไม่แน่ใจก็เดี๋ยวผมขออนุญาตไปหาก่อนนะครับยังไงเดี๋ยวผมมาแชร์ในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆตัวนี้เปิดเอาไว้ครับ ตัวบนปิดนะครับ ตัวบนคือต้องปิดแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ตัวล่างก็เปิดเอาไว้นะครับผมประมาณนี้ครับเพื่อนๆ โอเค ปิดไปเลยนะครับผมปิดไปเลยครับหน้านี้ปุ๊บ ตัวต่อไปที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆได้ตั้งค่ากันนะครับ ในส่วนของอตัว Chrome Flag นะครับหรือว่า Parallel Download นะครับ การดาวน์โหลด การเร่ง speed ดาวน์โหลดนะครับผมก็วิธีการที่จะเข้าไปหน้านี้นะครับ เพื่อนๆต้องพิมพ์ตามตัวผมนะครับผมเดี๋ยวผมอาจจะ เนี่ย C H R O M E นะผมแล้วก็จุดลูกน้ำสองจุดนะครับ แล้วก็ slash slash flag ที่แปลว่าธงนะครับ ธงเนี่ยเนาะเดี๋ยวผมมันจะแปะอ่าโค้ดไม่ใช่โค้ดสิเดี๋ยวผมจะก๊อปตัวเนี้ยพิมพ์ไว้ให้ด้านล่างนะครับใต้อ๋อตรง description แล้วกันนะครับเพื่อนๆใครที่เข้าตัวนี้ไม่ถูกก็ก๊อปตัวนี้เดี๋ยวผมจะแปะไว้ด้านล่างนะก๊อปแล้วก็มาวางเนี่ยมาวางที่โล่งๆแบบนี้ผมเวลาที่เราพิมพ์หา Google หรือว่า YouTube นะครับก็มาวางแปะตรงนี้เลยครับ แล้วก็รันไปเลยครับผม อ่ะเดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูนะครับ คือปกติแล้วเวลารันหนึ่งครั้งนะครับ มันจะหาไม่เจอนะครับเนี่ยมันจะมันจะหาไม่เจอว่า parallel download มันอยู่ตรงไหนก็ให้พิมพ์อ่า P A R A L L แบบนี้นะครับผมแค่นี้พอนะครับ parallel download นะครับผมพิมพ์ P A R A L L พอนะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคน ก็เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่ามันจะมีข้อคำว่า parallel downloading enable parallel downloading to อ่านไม่ออก <laughs> download speed max ก็คือหลักๆความหมายมันก็คือการเร่ง speed ของการดาวน์โหลดนะครับผม ตอนแรกมันจะเป็น default นะครับ ก็คือ default เนี่ยมันอาจมันอาจจะมีทั้งเปิดทั้งปิดนะครับ แต่ว่าเราต้องการให้มันเปิดตลอดเวลาก็เปลี่ยนเป็น enable ไปเลยนะครับผม แล้วก็กด relaunch หรือว่าเริ่มทำงานใหม่อีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเป็นการเริ่มทำงานใหม่ของ Google Chrome นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการปรับในส่วนของตัวการเร่ง speed เบื้องต้นของตัว Chrome Flag นะครับผม โอเค ปิดไปเลยครับ หน้าสุดท้ายนะครับที่ผมจะให้เพื่อนๆเข้าก็คือตัวของ extension หรือว่าส่วนเสริมพิเศษนะครับที่ตัว Google Chrome อะครับเขาดาวน์โหลดมาติดเครื่อง หรือว่าเราอาจจะดาวน์โหลดมาติดเองนะผมซึ่งวิธีการเข้าตัว extension อ่าตัวนี้ผมให้เพื่อนๆนะครับไปที่จุด สาม จุดขวาด้านด้านอ่าด้านจุด สาม จุดนะครับด้านขวาเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ไปที่ข้อคำว่า more tool นะครับหรือว่าเครื่องมือนะผมเครื่องมือ more tool เครื่องมือมาให้มาอ่าเครื่องมือมากขึ้นอ่ะแปลตรงๆเลยอ่ะ <laughs> แล้วก็เลื่อนมาที่ด้านล่างครับผมเพื่อจะเห็นคำว่า extension นะครับอยู่ที่หัวข้อที่ห้านะครับรองจากด้านบนนะผมกดเข้าไปหนึ่งครั้ง เพื่อนๆก็จะได้มาหน้านี้นะครับผมซึ่งตัวเนี่ยมันอีกเป็นจุดสำคัญหนึ่งคือบางทีเราไปดาวน์โหลดเอ่อโปรพวกโปรแกรมเสริมพิเศษมาอย่างผมเนี่ยผมไปโหลด Shazam มา vidIQ ผมโหลดมา Modbar ผมโหลดมาไอตัว Google Doc Offline ปกติจะมีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ Adobe Acrobat พี ดี เอฟ Edit เนี่ยบางทีตัวเนี้ยเพื่อนๆอาจจะมีโหลดติดเอาไว้เพราะว่าต้องบางคนนะครับใช้ทำงานเนาะจะเปิด พี ดี เอฟ ในคอมเลยก็ต้องมีตัวนี้นะครับผมซึ่งตัวสำคัญจริงๆอ่ะน่าจะเป็นแค่สองตัวนี้นะครับ Google Doc Offline เนี่ยมีอยู่แล้วแหละแต่ว่า Adobe Acrobat นะครับแล้วแต่คนนะครับใครที่ใช้น้องๆน้องๆที่ยังไม่ได้ยังไม่ได้อยู่ในวัยทำงานยังไม่ได้เปิดไฟล์ทำงานก็อาจจะไม่มีตัวนี้นะครับผมใครที่มีตัวนี้ก็อย่าไปลบนะครับสองตัวนี้นะครับอย่าไปลบเนาะโอเคตัวที่ต้องลบจริงๆนะครับถ้ามีหน้าตาแปลกๆมาที่เหลืออย่าง Modbar Shazam vidIQ เงี้ยถ้าเพื่อนๆเห็นว่าตัวไหนไม่สำคัญก็ลบได้เลยอ่ะเดี๋ยวผมจะลองลบ Modbar ทิ้งไปนะครับผมเพราะว่าผมไม่ได้ใช้แล้วเนาะลบไปเลยครับ เราก็จะทำการ remove เขาจะถามว่า remove Modbar หรือเปล่าก็ลบทิ้งไปครับ แล้วก็ผมจะลบลบ Shazam นะครับ Shazam ตัวนี้ผมเคยทำคลิปไว้นะครับเพื่อนๆตัวนี้เป็นอีกเอ่อเป็นอีกส่วนเสริมตัวหนึ่งนะที่ผมว่ารู้สึกว่าโอเคเลยเพราะว่านอกเรื่องนิดนึงนะครับตัว Shazam ครับเขาจะช่วยในส่วนของการค้นหาเพลงนะครับสมมุติว่าเพื่อนๆอ่ะไปฟังท่อนฮุกเพลงใดเพลงหนึ่งมาเงี้ยแต่ว่าแบบเอ้ยพี่มันเป็นเพลงภาษาอังกฤษนะครับผมไม่รู้ว่าชื่อเพลงมันชื่ออะไร อ๋อเปิด Shazam นะครับแล้วก็เอาเพลงนั้นน่ะกรอกใส่หู Shazam ไปหรือกรอกใส่ไมค์ไปครับผม Shazam มันจะไปหาเพลงให้เรานะครับแล้วพักหนึ่งชื่อเพลงมันจะเด้งขึ้นมาซึ่งมันโคตรดีนะครับผมบอกตรงว่าใครที่อย่างอย่างผมสมัยก่อนครับพยายามหาชื่อเพลงนี่โคตรยากเลยนอกจากเราจะพิมพ์ประมาณเนื้อเพลงท่อนใดท่อนหนึ่งไปแต่พอมันเป็นเพลงภาษาอังกฤษนะครับบางทีเราก็พิมพ์ไม่พิมพ์ไม่ถูกนะเพราะว่าเราฟังแต่เมโลดี้เขานะครับตัวนี้ผมไม่ได้ใช้แล้วเพราะผมใช้ในมือถือแทนก็ผมลบทิ้งไปเลยนะครับผม ออกทะเลไปเยอะเลยนะครับเพื่อนๆ vidIQ ตัวนี้ผมใช้อยู่นะครับตัวนี้ทำส่วนของ เอส อี โอ YouTube นะผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับเพื่อนๆวิธีการเร่งการดาวน์โหลดในส่วนของ Google Chrome เบื้องต้นนะครับผมจริงๆก็จะมีส่วนเสริมอีกเล็กน้อยแหละครับแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันน่าจะยังไม่สำคัญนะครับในคลิปนี้ก็เลยยังไม่ได้ปรับเสร็จปรับตั้งค่าไปนะครับเพื่อนๆก็โอเควันนี้ก็ใครที่มีคำถามสามารถทิ้งไว้ได้นะผมใครที่มีคำถามที่รู้สึกว่าเอออยากต้องการที่จะขอความรวดเร็วก็พิมพ์มาใน Facebook Fanpage Mister Kanun Gamer ได้นะผมจะตอบช้านิดนึงนะครับเพื่อนๆช่วงนี้อยู่ในช่วงของเดือนไม่แน่ใจว่าคลิปนี้จะได้ลงช่วงเมษาหรือเปล่าแต่ว่าวันที่ของผมตอนนี้คือวันมันเป็นมันเป็นวันสงกรานต์นะฮะ <laughs> มันวันสงกรานต์อยู่นะครับก็โอเควันนี้ลาไปก่อนนะเพื่อนใครที่มีคำถามก็ทิ้งไว้นะผมเราเจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ